นะฮะงั้นตอนนี้เดี๋ยว ใครที่ ครบแล้วนะครับลูกบอลสีของตัวเองนะฮะหรือว่าจะเป็นสีของของลูกบอลทีมอื่นสีอื่นก็ได้นะครับ
เฮ้ย
เคลี้ยง
อย่าใส่ผิดด้านไม่ต้อง
เคลี้ยง
ไม่ต้องคุยกันก็ได้เดี๋ยวเราให้ให้ให้
ไม่ต้องพูดนะครับ นี่ผม
สีของเราเนี่ยเข้าไปขอ
เดี๋ยวไปใส่ผิดด้าน อ๋อ
อ๋อความสุภาพ
เขาบอกอยู่
สุภาพ
ยังไงก็ได้แต่เรามีเวลาให้แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
โอเค
ตอนนี้
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อมนะ
ทีมงานพร้อมจับเวลาไหมครับพร้อมแล้วนะครับเอ้า ห้านาทีเริ่มได้ลุย
ไปเร็วเร็ว
เอาลูกบอลเอาลูกบอล
เฮ้ย
ดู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 มาพอพอพอหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมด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 ปิดถุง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  เฮ้ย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  ทำอะไร
ครับ
ทำอะไร
ผมอยู่สีฟ้าไง
อะไรทำอะไรอยู่
อ้าวก็ช่วยเก็บลูก
หมดเวลาแล้ว
นี่ไงสีเหลืองเพียบเลย
อ๋อ เอาเป็น เป็นแผนเป็นแผนเอาเอาสีเหลืองไปซ่อน นะฮะเอ้า ตอนนี้ทีมงานกำลังนับลูกบอลอยู่นะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับ ตัวแทนสามคนนะฮะเมื่อกี้ออกมาเลยออกมาเลย ตัวแทนของทั้งสีเหลืองและสีเดี๋ยวอันนี้เหมือนเป็นการวอร์มทำไมมันดูหอบกันหมดแล้วล่ะ ฟุตบอลยังไม่เริ่มแข่งขันเลยครับ แจ็คไรเดอร์คิว
ผมบอกเลยผมไม่หอบไม่ได้หรอกเพราะคชาเด็กกว่าผมตั้งเยอะมันยังหอบเลย
โอ้ย